สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 21 มกราคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันอาทิตย์นี้มีมาฝาก 4 EP เหมือนเดิม 4 ตัวเน้น และตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 4 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 4 คิโรนากับเซบีย่า ห้ามพลาดในโอกาสทั้งปวง ฝากทุกท่านที่มารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูลโดยแฮนดิแคป คิโรนากับเซบีย่า ศึกลาลิก้าแข่งขันกันตอนตี 3 คิโรนาต่อครึ่งครบลูก-10 คิโรนาตอนนี้ยังเป็นทีมนำจ่าฝูงนะ ลงเล่นไปแล้ว 20 เกมมี 49 คะแนน ตามมาด้วยเรอัลมาดริด ลงเล่นไปแล้ว 19 เกมมี 48 คะแนน ส่วนเซบีย่าเป็นทีมอันดับที่ 17 มีอยู่ 16 คะแนน นะ อยู่ในโซนท้าย ผลงาน 5 เกมหลังสุดของคิโรนาชนะ 3 เสมอ 2 กำไร 3 เกมขาดทุน 1 เกมเจ้า 1 เกม ส่วนเซบีย่าผลงาน 5 เกมหลังสุด ชนะ 2 แพ้ 3 กำไร 2 เกมเจ้า 1 เกมขาดทุน 2 เกม ในขณะที่การเจอกัน 5 เกมหลังสุด คิโรนาชนะ 4 เกม เซบีย่าชนะ 1 เกม นี่คือข้อมูลพื้นฐานระหว่างคิโรนากับเซบีย่า ส่องพูดูแฮนดิแคป จากเจ้าทั้ง 5 ราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง 5 รายในราคาพูเลือกอยู่กับคิโรนา เป็นลักษณะการปรับราคา เสียงข้างมาก 4-1 ทั้ง 3 ช่อง 4-1 ปรับราคาลดลงในช่องเจ้าบ้าน 4-1 ปรับราคา เพิ่มขึ้นในช่องเสมอ 4-1 ปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องทีมเยือนเซบีย่า เพราะนั้นตัวพูอยู่กับคิโรนา แฮนดิแคปครึ่งกลมลูก เจ้าทั้ง 5 รายยืนอยู่กับทีมเจ้าบ้านบอลต่อ ปรับราคาลดลงทั้งหมด ส่วนทีมเยือนบอลรองก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมด เพราะฉะนั้นด้วยพูนี้ด้วยแฮนดิแคปนี้ ด้วยข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่ อยู่ต่อคิโรนา เป็นที่เด่นตัวเน้นสุด 10 ดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 4 ใน EP 4 ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ อยู่คิโรนา สำหรับท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 1 ถึง EP 3 ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ขอบพระคุณมากๆครับ